วันนี้จะมาทำอะไรครับ
ต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่าย
หยุด
ผักลงแล้วนะครับ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างพูด
วัตถุดิบในการต้มจับฉ่ายครั้งนี้ ผักคะน้า ขึ้นช่าย หัวไชเท้า ผักกวางตุ้ง แถมท้าย ผัดจนกว่า ผักจะ สลด หน้างอหน่อย แล้วก็ เติมเครื่องปรุง เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ผักเริ่มสลดแล้วนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปทำอะไรนะครับ
เอาปรุงรสเนี่ย
ปรุงรส เริ่มด้วยอะไรก่อน
หยุด
น้ำมันหอยนะครับ ปรุงตามชอบตามอัธยาศัย นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ จะอร่อยก็อร่อยตามปากคนทำนะครับ น้ำมันหอยต่อด้วย พอป่ะเนี่ย รู้สึกมันน้อยไปหน่อยป่ะ
ซีอิ๊วขาว ก็เดี๋ยวสิแกะ ยกให้มันได้เฉพาะหม้ออย่าเอาตีนเอามือเข้าไปฮะเอามาบนหม้อเนี่ย
หยกเหยาะพริกไทยนะครับ ต่อไปเห็ดหอมจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ได้แล้วแต่นะครับ ตามชอบ ต่อไปก็หลังจากเราปรุงเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำ แล้วให้เดือด พอเดือดแล้วก็ตุ๋นไปจนกว่ามันจะเปื่อยนะครับ แค่นี้
เบาไฟลง
เบาไฟลงเวลาตุ๋นก็เบาไฟลง
โอเค